สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมารีวิวแชร์ประสบการณ์หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab A เก้า แอล ที อี กับแท็บเล็ตที่สามารถใส่ซิมโทรออกได้รองรับคลื่น สี่จี ที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง สามารถพกพาง่าย แล้วก็น้ำหนักถือว่าเบาจริงครับ กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Samsung ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุด ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าทั้งแอปฟ้าแอปส้มนะครับ หรือว่าตอนนี้โปรโมชั่นลดเยอะจริงนะครับ มาดูว่าหลังจากพี่ทำการใช้งานมาตัวดีไซน์ของตัวบอดี้ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งตัวนี้ในการพกพาน้ำหนักถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาก กับตัวนี้น้ำหนักให้มา สามร้อยสามสิบสาม กรัม กับตัวบอดี้ที่มีความบางบางเพียง แปดจุดศูนย์ มิลลิเมตร ถือว่าในการจับในการสัมผัสทำออกมาได้ดูดีมากเลยครับ นี่ อันนี้คือบริเวณด้านข้างของตัวเครื่องถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ลำโพงให้มันเป็น สอง ตัว ลำโพงตัว Dolby Atmos ให้เรามาพร้อมพอร์ต Type C ผมตัวนี้ให้เรามาแล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า ถือว่าตัว Samsung Galaxy Tab A เก้า ทำออกมาได้ดูดีจริงครับ นี่อันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบพอสมควร พร้อมด้วยแบตให้มาผมตัวนี้ให้แบตมา ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์พร้อมด้วยชาร์จเร็วให้มา สิบห้า วัตต์ มุมมองพีนะ ถือว่าให้มาเพียงพอต่อการใช้งาน หนึ่ง วันจริงครับ นี่ อันนี้คือบอดี้ของตัวเครื่องในการผิวสัมผัส ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาก มีความสวยงามจริงครับ ก็จะมีโลโก้ของตัว Samsung ครับ ในส่วนของกล้องหลังให้เป็นกล้องหลังที่ แปด ล้าน มีออโต้โฟกัส แล้วก็กล้องหน้า สอง ล้าน ในการวิดีโอคอลก็ถือว่าเพียงพอนะครับผมตัวนี้นะ อันนี้คือการดีไซน์ผม ซึ่งบอกดีไซน์มีความสวยงามจริง อันนี้ขอชื่นชมตัว Samsung Galaxy Tab A เก้า แอล ที อี นะครับ มาพร้อมกับตัวนี้หน้าจอให้มา แปดจุดเจ็ด นิ้วครับผม กับหน้าจอ เอช ดี Plus บอกเลยว่าหน้าจอในการในการกดถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาก กับตัวนี้อัปเดตเป็นล่าสุดคืออัปเดตเป็นตัว Android สิบห้า หรือว่าตัว One ยู ไอ เจ็ด นะครับ ถือว่าให้เรามาดีมากกับการอัปเดตครั้งล่าสุดตัวนี้ในปี สองศูนย์สองห้า ถือว่า ยู ไอ ในการกดในการทัชแล้วก็สามารถใช้งานกับฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานด้วย ถือว่าให้เรามาเพียงพอจริงครับ เช่นพีทำการใช้งานเนี่ยผมจับได้ผม คือมันสามารถใช้ใช้งานบอกเลยว่าใช้งานง่ายจริงครับ นี่ แค่พีจับลากเฉยๆก็ทำการใช้งานกับฟังก์ชันตัวแบ่งหน้าจอจาก Samsung ได้ ซึ่งสามารถรองรับทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนในการ support แอปพลิเคชัน ถือว่าใช้งานได้ดูดีจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมกับการ support ในการใช้งานนะครับ มาดูว่าตัว ยู ไอ ในการตั้งค่าเป็นอย่างไร ซึ่งตัว ยู ไอ เนี่ยคือตั้งค่าง่ายมาก แล้วก็มีความรวดเร็วในการแคปจริงครับ เพราะว่า ซี พี ยู ให้มาแรงจริงกับ ซี พี ยู Helio G เก้าสิบเก้า จากค่าย MediaTek ให้เรามานะครับผมตัวนี้สับพีนะกับงบ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ สามารถ support Wi-Fi สองจุดสี่ และ Wi-Fi ห้า สามารถ support ได้ แล้วก็สามารถแชร์ Hotspot ให้กับอุปกรณ์อื่น ซึ่งพีนำมาแชร์ สามารถปรับการตั้งค่าของการแชร์ Hotspot ทั้งเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ และ Wi-Fi ห้า สามารถแชร์ด้วย ถือว่าให้เรามาลงตัวจริงครับ แล้วก็ Bluetooth support เป็น Bluetooth เวอร์ชันห้า ถือว่าในการเชื่อมต่อกับลำโพงหรือว่าหูฟัง ตัวนี้ก็ถือว่าเชื่อมต่อมีความ smooth จริงครับ อันนี้ไม่อวยนะ พูดตรงจากใจจริงว่าทุกอย่างคือครบจริงครับ แล้วก็สามารถใช้งานในการตั้งค่าตัวเสียง ซึ่งตัวเสียงสามารถปรับตัว Equalizer หรือว่าคุณภาพของตัวเอฟเฟกต์เสียงผ่านตัว Dolby Atmos ให้เรามาในการปรับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ ซึ่งพี่ชอบกับตัว ยู ไอ มาก ถือว่าใช้งานได้ง่ายจริงครับ แล้วก็จอภาพสามารถปรับเป็นหมวดธีมมืด ธีมสว่างให้เรามาเรียบร้อย แล้วก็หน้าจอถือว่าสู้แสงทำออกมาได้ดูดีมาก อันนี้ขอชื่นชมกับตัวหน้าจอผม ซึ่งพี่ใช้งานรุ่น base model ก็คือรุ่นแรม สี่ กิกครับผมตัวนี้กับความจุ หกสิบสี่ มุมมองพีนะก็ถือว่าเพียงพอครับผมตัวนี้นะครับ นี่ แบตอึดครับ แบตหนึ่งวันเพียงพอแน่นอนผมตัวนี้มาพร้อมกับตัว Wallpaper ที่ปรับแต่งได้ผมอย่างอิสระของเรา เช่น ปรับ Wallpaper หรือว่าปรับตัวจานสีผมให้เราปรับตัวนี้พีชอบมากในการปรับจานจานสีให้ตรงตามกับความที่เราใช้ Wallpaper ซึ่งนี้ทำ ยู ไอ ออกมาได้ดูดีมาก อันนี้ขอชื่นชมกับตัว Samsung นะครับ นี่ทำออกมาได้ดูดีมุมมองพีผมในการใช้งาน แล้วก็ตัวแอปสามารถใช้งานแอปพื้นฐานทั่วไป แล้วก็แอปศูนย์ไทยทุกแอปถือว่าเพียงพอนะครับ นี่ ในการจัดการถือว่าเพียงพอมุมมองพีแล้วก็สามารถทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ถือว่าอัปเดตง่ายจริงครับ ตัวนี้พีอัปเดตล่าสุดผมเป็นตัว Android สิบห้า นะครับ นี่บอกเลยว่าง่ายจริงครับ เพราะว่าพีก็ใช้งานมาจริงผมตัวนี้นะครับ คือมันมีความ smooth แล้วก็มีซอฟต์แวร์ในการใช้งานที่มีความลื่นไหลจริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ แล้วก็สามารถใช้งานในการใช้งานโค้ดแอปตัวนี้ก็ support ในการ Application เป็น Dual Manager ก็มีให้เราเพียบพร้อม ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาก แล้วก็มีตัว Multi Window แล้วก็มีเคลื่อนไหว แล้วก็การท่าทางให้เราผมตัวนี้ ถือว่า work นะ ถือว่าใช้งานมาถือว่าโอเคมากกับตัวนี้ผมหลังจากพี่ทำการใช้งานมาเล่นเกมเนาะสับตัวนี้บอกว่าในการจับเล่นเกมถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากสับเกม อาร์ โอ วี เนาะพี่ปรับเป็นต่ำๆกลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอสับตัว Helio G เก้าเก้า แล้วก็เกม Free Fire ปรับเป็นสูงสุดกลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้เกม พับจี พี่ปรับเป็นคำว่าปรับเป็นต่ำๆหรือว่าลื่นไหลก็ถือว่าเล่นได้อย่างมีความ smooth จริงครับ แล้วก็เกม Genshin Impact พี่ปรับเป็นต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้เนาะถือว่าใช้งานทั่วไปของ ซี พี ยู นี้มีความ smooth จริงครับ นี่กด touch ให้ผมง่ายผมตัวนี้มาดูว่าลำโพงสองตัวเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เสียงของลำโพงนะครับ มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every
ถือว่าลำโพงเสียงออกมาได้ดูดีพอสมควรนะครับ เสียงเบสเสียงกลางครับผมถือว่ามีความเสียงดังที่ฟังชัดเหมาะสมมากกับลำโพงสองตัว Dolby Atmos กับงบ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทกับเบสราคานี้มวงพีนะถือว่าทำออกมาได้ perfect จริงครับ เกินค่าตัวในความคุ้มค่าแน่นอนผมจริงนะครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัวกล้องที่พี่ไปสัมผัสมากับกล้องหลัง แปด ล้าน ซึ่งกล้องหลังมุมมองพี่นะ ถือว่าฟังก์ชันของตัวนี้ก็ให้เรามาครบจริงกับตัวกล้อง ซึ่งปรับเป็นภาพหมวดบุคคลก็มีให้เราผมเรียบร้อย แล้วก็ปรับเป็นรูปภาพถ่ายก็มีผมให้เรา แล้วก็วิดีโอผมเรียบร้อย ซึ่งอื่นๆก็มีให้เราเช่นการถ่ายหมวดโปรพาโนรามาหรือว่าอาหารหรือว่ากลางคืนหรือว่า hyperlapse ตัวนี้ก็มีให้เราครบจริงครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมาในการกดในการ touch นะครับ นี่ touch ง่ายผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าในการกดในการ touch สัมผัส feeling บอกเลยว่าโคตรดีอะผมตัวนี้นะครับ คือใครหาอยู่ที่แท็บเล็ตที่พกพาง่ายกับ rate ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทมองพี่นะ ตัวนี้ถ้ามีของนะรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย รับรองคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้กล้องหน้า สอง ล้านนะครับมองพี่ก็ถือว่าใช้งานทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอนะครับ นี่สีสันผมมีความสวยงาม แล้วก็ skin tone ทำออกมาได้ดูดีมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมกับเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab A เก้า นะครับผมตัวนี้นะ นี่มีความ smooth ครับ แล้วก็มีความลื่นไหลจริงครับ กับฟังก์ชันต่างๆ ก็ถือว่าใช้งานมาเป็นแบบที่สามารถใส่ซิมโทรได้ แล้วก็หน้าจอถือว่าสีสันมีความสวยงาม แล้วก็แบต ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ถือว่ามีความถึกความทนจริงครับ แล้วก็สามารถ support บลูทูธ ห้าจุดสาม แล้วก็ Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า แล้วก็รองรับคลื่น สี่จี จับสัญญาณ Wi-Fi ก็ถือว่าจับได้อย่างดีจริงครับ ซึ่งพีเนาะจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อมาทั้งแอปฟ้าแอปส้มนะผมตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ